ครับวันนี้มอไซค์มาจากขอนแก่นพุ่นเด้
มาผู้เดียวบ่คะ
มามาถ่ายรูปครับอันนี้ครับ อันนี้มาจากขอนแก่น
เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
ซื้อตุ๋ยพ่อใหญ่ตุ๋ย
ซื้อปุ๋ยบ่คะ
ตุ๋ย
ตุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาคือ คือมาถูกคะ
เอาจี
มายากบ่
พี เอส จี พี เอส
มายากบ่
ง่ายเขียนว่าอุ๋งอิ๋งบ้านวับมานอนเรียบร้อยเลย ฟังเพลงมานำทาง
โอ้
ก็สิเบิดอันนี้มากก็มาหา พี่พ่อแล้วจังมาแวะ
อืม ค่ะ
บ่ขึ้นไปเบิ่งบ้านดอกเบิ่งไทยแต่ข้างนอก
ไม่เป็นไรค่ะ
พอดีๆ
คือบ่จอดห่มๆแหน่บ่ร้อนบ่คะ
บ่บ่บ่แม่นคนขี้ฮ้อนแม่นคน
<giggles>
แม่นคนย้านแดดเด้
บ่
ต้องฟังเพลง
อืมค่ะ รถสุดยอด
ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า
เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เมื่อกี้ไปนั่งอยู่กับดุกดิกอยู่ค่ะ นึกว่าเพิ่นมา อั่น หาเฮียช้างนะศรีสะเกษสร้างบ้านค่ะ อันนั้นก็เลยบ่ได้ ย่างมานะคะ แล้วทีเนี้ย เพิ่นก็เลยเอิ้นมาเบิ่งค่ะ <chuckles> รถเพิ่นนะคะ เมื่อกี้เอ็นโดร้องเพลงนะคะ
คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่าน
ขี่มอไซค์มาจากขอนแก่นเลยนะคะ เพื่อมาบ้านอีหล่า แล้วก็ฟังเพลงมาตลอดทาง ฟังเพลงน้องมาตลอดทางนะคะ
ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนู
เพิ่นเอิ้นมา เบิ่งรถเพิ่นค่ะ
ให้มันให้แก่นกราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งให้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเว ทีฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำซ้ำไว้สิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี
บักหมูนอนอยู่ค่ะ บักหมูนอนอยู่เอาผ้าปิดไว้ค่ะ
คงได้เห็นแส งแสง
เอา เอา เอาผ้ากันแดดไว้ กันลมค่ะ
ตะเวนจ้า
กันแดด ผ้าปลิวอยู่นะคะ สีแดง สีเจ็บมากเลย อันนี้ อันนี้เป็น เอฟ ซี จากไสคะ
จากคุณหารครับ
ขุนหาญ
ในบ้านมาแห้งแห้ง
นึกว่ามานำกัน
บ่
กับเพิ่น
บ่ครับ
พู้นน่ะ
แฟนผมนั่น
เสื้อแดง
ผมว่าเจ้าในมืออาชีพมืออาชีพหยังมืออาชีพเบิ่งเบิ่งหมอลำเพชรบ้านแพงเนาะ เมื่อน้ำหนักกันสลักกับคุ้มไปอยู่จนจับสลากแล้ว
บ่ ค่ะ
เรามักหลายเรามัก มันมักว่าเด็กน้อยๆยังมีความสามารถแท้เพิ่นว่า
เอฟซีอีหล่า ค่ะ
ก็เลยอ่อนซ่อนก็เลยเบิ่ง พาเพิ่นมาเบิ่งนะ
ค่ะ
คนเฮาบ่ พรสวรรค์เนาะคนคนเนาะ
ตั้งใจมาหรือว่า อั่น มาธุระแถวนี้คะ
เฮ้ย
ตั้งใจมาบ้านน้อง โอ้โฮ น่ารักมากค่ะ
ตั้งใจมากเลยเหรอเบิ่งเลย เขาจะบอกว่าถ้าแยกไอ้น้องคู่เด้อสันแล่นในหุ่นแล้วพอบ้านเนี่ยก็
ค่ะ
จะบอก
ค่ะ เดีย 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 เอาน้ำ เอาน้ำไปให้คุณน้าผู้หญิงหน่อย เนี่ยอยู่ข้างบน เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดน้ำตาแล้ว
เออ เปิดน้ำเลยค่ะ
เห็นแต่รูป เห็นแต่รูปในเฟซแล้วเห็นอยู่ในบ้านแต่บ่ยอม
ค่ะ ค่ะ
แต่มาแล้วนะ
<chuckles> นึกว่ามานำกัน
ไปหาแล้วผมจะสิบอกคักเธอ นี่บ้า เอฟ ซี โดยตรงเจ้านั้นไปหาเราคน มา
อืม
อันนั้นไปหาคุยกับเรา
ค่ะ
คนมาแค่นั้นน่ะเป่าคักเลยน่ะ
มาที่หลังเจ้า
นี่ต้องมาตั้งใจมากตั้งใจมากครับ
หนูถ่ายลง ถ่ายลง ถ่ายลงช่องเลยนะคะ
ฮะ
ถ่ายลงช่องยูทูป
โอ้ลองลองยูทูบ บอกว่าหมอเปรมจากอำเภอขุนหาญเพิ่นอยากมาเบิ่งบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นอยากมาเบิ่งบ้านจ้ะก็เลยว่ามาขออนุญาตย่าเลยล่ะอุ๋งอิงคันเห็นภาพนี่ก็อย่าว่าเด้อเพราะว่าหมอนี่อยากเห็นอยากเห็นบ้าน
อ๋อ ได้ค่ะ อันนาเข้มเอาเพิ่นนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม
มาจากขุนหาญใช่ไหมคะ
จ้ะ
อืม
จากอำเภอขุนหาญค่ะ
ค่ะ แวะ
จากบ้านพราน
ต้อง
มากาแฟแฟนมาส่ง
ค่ะ หนูนึกว่ามากับ อั่น มอเตอร์ไซค์คันแดงแดง อ๋อคันนั้นมาจากขอนแก่น
อืม จากขอนแก่นจ้ะ
ค่ะ
มาใส่มาจากขอนแก่นเลยนี่
ค่ะโอ้
จ้ะ
แน่นอนแรงสุดยอด
เก่งเก่งเก่ง
เลาว่าเลาขี่รถมาเลา อั่น เปิดเพลงอุ๋งอิ๋งมาตลอดทาง
ติดตามเพิ่นตลอดตอนนี้ก็เลยบอกว่ามาธุระอยู่ศรีเกษโอ้ยพาข่อยไปเบิ่งบาดอุงยิงแนวนะเขาบอกว่าหยังดอกก็ว่าเฮาบ่ได้มาเฮ็ดหยังเนาะเฮามาเบิ่ง
อ๋อ ค่ะ จ้ะ
อืม
จ้ะ
อืม
มาแล้วเป็นจั่งใดแม่
จ้ะ
มา มาเห็นแล้วเป็นจั่งใดคะ
มาเห็นแล้วก็ปลื้มแทนลูก แล้วก็อยาก อยากเห็นหน้าอุ้งอิงอยู่แต่ว่าเพราะว่าเบิ่งเพิ่นอยู่กันทะลักเลยล่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยว่า นี่แหละได้ได้แบบบ้านไปแล้วล่ะทีนี้ว่าบ่แน่แหละเจ้าของอาจจะเอาสีคือกันกับของเพิ่นนี่แหละ
อืม ค่ะ ๆ
โอ้งามงามงาม
ถูกใจเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่จ้ะอืมติดใจติดใจ
เพิ่นว่า พ่อเพิ่นว่า อั่น แม่นี่ติดตาม เอฟ ซี ตลอด เป็น เอฟ ซี อีหล่าตลอดบ่
ติดตามตลอด ติดตามตั้งก่อนเพราะว่าเบิ่งเบิ่งเออเอิ้นว่าเบิ่งหมอลำคณะอื่นเนี่ยเบิ่งมาตลอดตั้งแต่นพดลดวงพร
ค่ะ
นพดลดวงพรมาจนฮอดอุ้งอิงแล้วเอาเลยเด้อทีนี้คิดบ่ได้นอนบ่หลับเพิ่นก็เลยว่าแป๊บสีเพชรบ้านแพงเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs>
อือ
เบิ่ง ว่าแป๊บสีเพชรบ้านแพงเพิ่นว่าจะแม่น
อือฮึ ค่ะ
เออมีโอกาสมีโอกาสก็คันเพิ่นบ้านเพิ่นแล้วก็บอกนำแน่เด้อสิมาขึ้นนำเด้อ
อ๋อ เพิ่น เพิ่นก็สิลงคลิปก็สิรู้อยู่ดอกค่ะแม่น
เออคันว่า คันบ่บอกก็สิมาอยู่เด้ล่ะ
มา มาค่ะ มาแสดงความยินดี
บอกว่าหมอเปรมเราสิมาอยู่เด้อบ่บอกก็สิมาอยู่เด้อว่าซั่น
ค่ะ
เอออือๆจ้ะจ้ะจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะแม่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อือๆเย้ยมาลูกมาเฮาฮู้จักกันอยู่เด้
เบิ่งดู
ฉลาดเนาะ
เนาะ
โดต้อนรับเอฟ
แม่นบ่ลูก
ซี
เอฟ ซี
โอ
เอฟซี
<laughs>
้ยเก่ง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 
เอฟซีเอ๋ยเจ้าได้นั่นน่ะเอฟซีเอ๋ยเจ้าได้นั่น
ค่ะ โดต้อนรับเอฟ
ฮู้จักกันอยู่บ่ลูกเอออ่ะจับมือก่อนอ่ะจับมือก่อนเร็ว
ซีค่ะ <chuckles>
ฮัลโหลฮัลโหล
ก็เป็น
สด
หมออะไรนะคะแม่
หมอเปรมศรีค่ะ
หมอเปรมศรีนะคะ จากขุนหาญนะคะ
แม่เป็นตำรวจ
อ๋อ แฟนเพิ่นเป็นตำรวจ
แล้วตอนเปิดเพลงแล้วตอนอันน้องมัน
อยู่อยู่บ้านถ้ำหนูอยู่บ้านถ้ำคือบ้านหนูจริงๆแหละบ้านหนูหนูอยู่สำโรงเขตหลังนึง
คุณพี่นี่ก็เป็นตำรวจนะคะ
บ้านบ้านบ้านหลังนึง
ได้ค่ะได้
หน้า
สิเขาร่วมกิจกรรมนำเพิ่นอยู่
ค่ะ ได้ค่ะ
หน้าเพิ่งออกเสียหน้าหน้าเพิ่น
เปรมศรีนามนตรี
นะคะ เอฟ ซี มาพร้อมกัน ป้านางก็งงแล้ว เพิ่นบ่ได้มาทางเดียวกันค่ะ เพิ่นมาคนละทาง แต่ว่าบังเอิญมาพร้อมกันนะคะ เอฟ ซี อีหล่านะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ